ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับพวกเราเช่นเคย กับ Blanc Move Channel Channel ที่จะนำเอาเรื่องราวของหนังเรื่องต่างๆมาสรุป และสปอยให้ทุกคนได้ฟัง โดยวันนี้หนังที่เราจะมาสปอยกันนั่นก็คือหนังเรื่อง Hitman Bodyguard โดยก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ โดยหนังเรื่อง Hitman Bodyguard หรือชื่อไทยก็คือแสบซ่าแบบว่า Bodyguard เป็นเรื่องราวของไมเคิลไบรซ์ บอดี้การ์ดหนุ่มฝีมือดี ที่จับพลัดจับผลูต้องมาทำงานคุ้มกันเดเรียส คินเคด อดีตนักฆ่ารับจ้างมือฉมัง ที่เป็นศัตรูคู่อริกับตัวเอง เพื่อที่จะไปขึ้นศาลที่กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ให้ทันเวลาภายใน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ในขณะที่มีนักฆ่าจากฝั่งตัวร้ายที่กำลังไล่ล่าและพยายามหยุดยั้งพวกเขา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน เชิญไปติดตามกันได้ณโอกาสนี้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่บ้านของไมเคิล พระเอกของเราที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ และกำลังแต่งตัว เพื่อที่จะออกไปทำงานคุ้มกันลูกค้าคนสำคัญของเขาในวันนี้ เมื่อเตรียมตัวเสร็จ ก่อนที่พี่ไมเคิลจะออกไปทำงาน ก็ไม่ลืมที่จะจูบลาเอมิเลีย แฟนสาวของเขา ก่อนที่เขาจะขับรถออกไปทำภารกิจ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญมาก พี่ไมเคิลต้องทำการคุ้มกันคุณคุโรซาวะ พ่อค้าอาวุธชาวญี่ปุ่น ให้ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านอย่างปลอดภัย ในระหว่างภารกิจ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆมาก่อกวนเลยสักนิด จนเดินทางมาถึงเครื่องบินส่วนตัว หลังจากที่พี่ไมเคิลของเราส่งลูกค้าขึ้นเครื่องเสร็จ ก็กำลังโบกมือลา แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีกระสุนปริศนา พุ่งเข้ามาที่หัวของคุณคุโรซาวะและทำให้เสียชีวิตในทันที ด้านพี่ไมเคิลของเราก็ทำได้แค่ยืนอึ้ง เพราะนึกว่าภารกิจของเขาจะจบลงอย่างสวยงามแล้วในวันนี้ แต่กลับกันกลับกลายเป็นล้มเหลวไม่เป็นท่า เวลาผ่านไปสองปีหลังจากเหตุการณ์นั้น ทำให้ไมเคิลที่เคยเป็นบอดี้การ์ดระดับตองเอ ต้องตกชั้นมาอยู่ในระดับต๊อกต๋อย ในตอนนี้เขากำลังนั่งรอเวลาในรถปุโรทั่ง เพื่อที่จะไปรับลูกค้าคนล่าสุดของเขา เรียกว่าตกอับถึงขั้นต้องนั่งฉี่ในรถกันเลยทีเดียว พอถึงเวลาพี่ไมเคิลของเราก็ได้ขึ้นตึกเพื่อไปรับลูกค้าของเขา ด้านลูกค้าที่รอพี่ไมเคิลอยู่นั้น ก็ได้เครียดจนซัดยาไปทั้งกระปุก ดูจากอาการเนี่ยก็ดูไม่รู้เลยนะครับว่าเขาแค่เครียดหรือว่าเมาแอเพราะอัดยาเกินขนาดไปกันแน่ หลังจากนั้นไมเคิลจึงไม่รอช้ารีบพาลูกค้าลงจากตึกไปที่รถยนต์ของเขาที่จอดรอด้านล่าง ด้วยความที่กำลังเครียด ลูกค้าจึงได้บ่นตลอดทางไม่มั่นใจในฝีมือพี่ไมเคิลอย่างนั้นอย่างนี้ และบ่นเรื่องที่ไมเคิลมารับเขาช้า late ไปตั้ง สามสิบ นาที แต่ที่จริงแล้วที่พี่ไมเคิลของเรามาช้า เพราะกำลังจัดการกับนักฆ่าที่ดักรออยู่ในจุดต่างๆ กว่าจะครบหมดทุกจุดก็เล่นเอาเสียเวลาไป สามสิบ นาทีแล้ว แหม่เห็นอย่างนี้แต่ฝีมือก็ยังคงระดับตองเอเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่นาน พี่ไมเคิลก็พาลูกค้ามาถึงรถและขับไปส่งอย่างปลอดภัยในที่สุด ตัดภาพมาที่กองบัญชาการตำรวจสากล เดเรียสคินเคส นักฆ่ามือฉมัง กำลังนำตัวไปทำข้อตกลงเพื่อให้เขาได้ขึ้นให้การที่ศาลเพื่อเอาผิดวลาดิสลอฟ ผู้นำของประเทศเบลารุส ที่ได้สั่งสังหารฆ่าล้างหมู่บ้านหนึ่งในประเทศ และความชั่วอีกมากมายที่ไม่สามารถหาหลักฐานได้ เรียกได้ว่าคินเคสเป็นเพียงความหวังเดียวเลยก็ว่าได้ และการทำข้อตกลงในครั้งนี้ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยอินเตอร์โพลให้สัญญาว่าจะปล่อยให้คุณนายคินเคสภรรยาของเขาเป็นอิสระ โดยตอนนี้ภรรยาของเขาถูกจับกุมอยู่ที่เรือนจำแห่งหนึ่งในกรุงอัมสเตอร์ดัม หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจสากลก็ได้นำตัวคินเคสมาที่รถขนส่งนักโทษ โดยการส่งตัวนักโทษครั้งนี้นำโดยเอมิเลีย แฟนสาวคนเก่าของพี่ไมเคิลนั่นเอง โดยการขนส่งนักโทษครั้งนี้มีเวลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง เพื่อส่งตัวคินเคสไปให้ถึงกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ หลังจากวางแผนกันเรียบร้อย จึงได้ออกเดินทาง การส่งตัวครั้งนี้ดูแล้วก็เหมือนทุกอย่างจะราบรื่น แต่พอเดินทางไปที่ตัวเมือง กลับมีการซุ่มโจมตีเกิดขึ้น มีการระดมยิงใส่รถชุดใหญ่ ทั้งทางถนนและยิงลงมาจากตึก ยิงสวนกันไปกันมาระหว่างตำรวจและกลุ่มมือปืนสักพัก จนในที่สุดก็เหลือรอดแค่คินเคสและเอมิเลีย คินเคสจึงยื่นข้อเสนอว่าให้ปล่อยเขาเพื่อที่จะได้ช่วยกันหนี เห็นอย่างนั้นเอมิเลียจึงไม่มีทางเลือก ปลดล็อกกุญแจมือและร่วมมือกับคินเคสเพื่อหนีออกมา ต้องใช้เวลาสักพัก คินเคสและเอมิเลียจึงหลบหนีออกมาจากกลุ่มมือปืนได้ และทั้งสองคนก็ได้เข้าไปหลบที่เซฟเฮาส์ของอินเตอร์โพล คินเคสเลยบอกว่าการจะซุ่มโจมตีแบบนี้แปลว่าในอินเตอร์โพลนั้นมีไส้ศึก ถ้าหากอยากจะส่งตัวเขาไปให้ถึงศาลก็ต้องเรียกคนมาช่วย แต่ที่สำคัญเลยคือห้ามเรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอินเตอร์โพล ได้ยินอย่างนั้นเอมิเลียก็นึกขึ้นได้ ก็เลยโทรหาพี่ไมเคิลพระเอกของเรานั่นเอง แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องเท้าความกันก่อน ว่าหลังจากเหตุการณ์ภารกิจล้มเหลวของไมเคิลในครั้งนั้น ทั้งคู่ก็ได้เลิกกัน เพราะไมเคิลคิดว่าเอมิเลียเป็นคนเอาความลับเกี่ยวกับชื่อของลูกค้าของเขาไปบอกคนอื่น นั่นก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแย่ลง จนทำให้ถึงขั้นต้องเลิกรากันไป กลับมาที่ปัจจุบัน โดยเอมิเลียก็ได้โทรหาพี่ไมเคิลหลังจากนั้น พี่ไมเคิลที่เพิ่งส่งลูกค้าเสร็จก็ได้รับสาย และได้ฉะวิวาทะกันไปหนึ่งแมตช์ก่อนที่จะยอมไปช่วยแต่โดยดี สักพักไม่นาน พี่ไมเคิลก็เดินทางมาถึงเซฟเฮาส์และได้เข้าไปคุยกับเอมิเลีย ระหว่างนั้นคินเคสก็เดินออกมาพอดี เมื่อคินเคสเจอหน้ากับพี่ไมเคิลทั้งคู่ก็พุ่งใส่กันทันที ทั้งคู่สู้กันอย่างสูสี แย่งปืนกันไปกันมา จนในที่สุดคินเคสก็ได้เป็นฝ่ายแพ้ไป เนื่องจากคินเคสมีบาดแผลจากการหลบหนีจากกลุ่มมือปืนครั้งก่อน ทำให้เลือดของเขาไหลจนเขาหมดสติไป หลังจากนั้นไมเคิลก็ได้มาคุยกับเอมิเลียอีกครั้ง เนื่องจากเขาไม่อยากจะรับงานคุ้มครองคินเคส เหตุผลก็เพราะว่าทั้งคู่เป็นเหมือนศัตรูคู่อริกัน คินเคสพยายามฆ่าไมเคิลมากถึง ยี่สิบแปด ครั้ง ทั้งคู่จึงไม่ถูกกัน และจะฟาดกันทุกครั้งที่เจอหน้า พอเห็นอย่างนั้นเอมิเลียจึงไม่มีทางเลือก เอมิเลียเลยได้เสนอข้อตกลงว่า ถ้าหากไมเคิลคุ้มครองคินเคส เอมิเลียจะช่วยให้ไมเคิลได้กลับมาเป็นบอดี้การ์ดระดับตองเออีกครั้ง ผ่านทางคนรู้จักของเธอ ได้ยินอย่างนั้นไมเคิลก็ตอบตกลงทันทีเลยว่าจะคุ้มครองคินเคสให้ไปถึงศาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากตกลงกันเสร็จ เอมิเลียจึงออกจากเซฟเฮาส์และปล่อยให้คินเคสและไมเคิลอยู่กันตามลำพัง ด้านอินเตอร์โพลก็กำลังวุ่นวาย เนื่องจากผู้ร้ายที่ต้องการส่งตัวไปเป็นพยานในศาลได้หายตัวไปทำให้ต้องสืบหาตัวอย่างเร่งด่วน ไม่นานก็รู้ว่าคินเคสอยู่ที่เซฟเฮาส์เนื่องจากมีการเปิดใช้งานโดยรหัส ดังนั้นก็เลยคิดจะส่งตำรวจไปตรวจสอบทันที แต่ในขณะนั้นหนอนบ่อนไส้ที่อยู่ในอินเตอร์โพลก็รู้เช่นเดียวกัน จึงได้ส่งนักฆ่าเข้าไปเพื่อสังหารคินเคสที่เป็นเป้าหมายในทันที ตัดภาพมาที่เซฟเฮาส์คินเคสที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการสลบ ก็ได้พบกับไมเคิลที่กำลังนั่งเฝ้าอยู่ ทั้งคู่ก็ได้ตีฝีปากกันสักพัก ก่อนที่ไมเคิลจะอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง ว่าเขาต้องร่วมเดินทางกันไปจนถึงศาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่ทั้งคู่คุยปนประชดกันอยู่ ก็ได้มีโทรศัพท์ดังขึ้น พอไมเคิลได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ได้รู้ทันที ว่ากำลังจะมีการส่งคนเข้ามา เนื่องจากเขาก็เคยเป็นตำรวจมาก่อน ดังนั้นทั้งคู่เลยกำลังจะหาทางแอบหลบหนีออกมาจากเซฟเฮาส์ แต่ในขณะที่เขากำลังหลบหนีออกมานั้น ทั้งคู่ก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มนักฆ่าที่ถูกส่งมาพอดี ทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้น สู้กันมาพักใหญ่ ทั้งคู่จึงหนีขึ้นมาที่ดาดฟ้า และได้ทะเลาะกันเรื่องที่คินเคสไม่ยอมฟังแผนของไมเคิล ทะเลาะกันได้สักพัก ไมเคิลจึงหาทางลงจากดาดฟ้า โดยไมเคิลเลือกที่จะปีนนั่งร้านไม้ไผ่ลงมา ส่วนคินเคสขี้เกียจรอ เขาก็เลยกระโดดออกมาจากดาดฟ้าเลย โชคดีที่มีราวจับ เขาจึงชนเข้าก่อน แล้วจึงร่วงลงมาที่กองขยะ พอทั้งคู่ถึงพื้น ก็ยังทะเลาะกันอีก จนกระทั่งถึงรถ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ขับรถหลบหนีออกมาได้ แต่กระนั้นเอง ทั้งคู่ก็ยังทะเลาะกันไม่หยุด เริ่มขิงกันไปขิงกันมา ไมเคิลก็ได้ถามคินเคสว่าเคยถูกยิงมาแล้วกี่ครั้ง คินเคสด้วยความที่กำลังโม้ก็เลยตอบไปว่านับไม่ถ้วน ส่วนทางพี่ไมเคิลของเราก็ได้บอกเขาไปว่า พี่ไมเคิลนั้นไม่เคยถูกยิงเลย เพราะเขาใช้สมองในการทำงาน แหมมีการขิงกันซะด้วยนะครับ ตัดภาพมาที่อินเตอร์โพล ตอนนี้เอมิเลียได้ถูกคุมตัวมาสอบสวน เพราะว่าไม่ยอมบอกความจริงอินเตอร์โพลว่าคินเคสอยู่ที่ไหน เนื่องจากเอมิเลียเชื่อว่าในอินเตอร์โพลมีหนอนบ่อนไส้อยู่ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงถูกพักงานและยึดปืนกับตราของเธอไป และเธออาจโดนขังคุก แต่แล้วฟูเซอร์ หัวหน้าของเธอก็ได้ไปขอร้องผู้บังคับบัญชา เพื่อให้เธอติดตามไปที่กรุงเฮกด้วย แทนที่จะเป็นการขังคุก เพราะเขาคิดว่าเธอยังคงมีประโยชน์อยู่ ตัดภาพกลับมาที่พี่ไมเคิลและคินเคส พอขับรถออกมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้จอดพักที่ร้านแห่งหนึ่ง เพื่อทำการเปลี่ยนรถ เพื่อไม่ให้ตำรวจหรือพวกนักฆ่าสามารถติดตามตัวพวกเขาไปได้ หลังจากพวกเขาขโมยรถกันได้แล้ว ก็ทำการเดินทางต่อ โดยเดินทางมาได้สักพัก คินเคสก็บอกกับไมเคิลว่าตัวเองต้องเข้าห้องน้ำ ไมเคิลเลยบอกว่าให้คินเคสฉี่ใส่ขวดน้ำไปก่อน ก่อนที่คินเคสจะขิงไมเคิลว่า ของนายมันอาจจะหย่อนเข้าไปได้นะ แต่ของฉันน่ะไม่ว่าจะขวดไซส์ไหน ก็คงจะหย่อนเข้าไม่ได้ว่ะ แม่มีการขิงแบบนี้ซะด้วยนะครับ จากนั้นไม่นาน เนื่องจากคินเคสบ่นไม่เลิก ไมเคิลจึงยอมจอดรถเพื่อให้คินเคสได้ทำธุระส่วนตัว พอละสายตาแค่ครู่เดียว คินเคสก็หายไป ทิ้งขวดน้ำไว้แทนเสียงฉี่ ดังนั้นไมเคิลจึงรีบลงจากรถและมองหาคินเคสทันที ในจังหวะที่ไมเคิลลงจากรถ พี่คินเคสของเราที่แอบอยู่ไม่ไกล ก็ได้แอบย่องขึ้นรถเพื่อที่จะขับหนี แต่พี่ไมเคิลของเราก็ดันรู้ทัน เลยทำการเอาปืนจ่อไม่ให้คินเคสสามารถหลบหนีไปได้สำเร็จ หลังจากที่ไมเคิลจับได้ ทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง ทะเลาะกันยังไม่จบ พวกนักฆ่ารับจ้างก็ตามมาทันพอดี และได้มีการกราดยิงเข้ามาที่ฝั่งของพวกไมเคิล ทั้งสองฝั่งจึงได้ยิงต่อสู้กันสักพัก ก่อนที่พวกพี่ไมเคิลจะสามารถยิงชนะมาได้ หลังจากนั้น พี่ไมเคิลและคินเคดก็ได้คุยกันว่าทำไมโจรถึงตามมาได้ทั้งๆที่พี่ไมเคิลก็ไม่ได้ขับรถไปในเส้นทางปกติ ข้อสรุปที่ได้ก็คือพี่คินเคดของเราแอบจิกโทรศัพท์จากศพของพวกโจรมาหนึ่งเครื่อง ในตอนที่หนีออกมาพร้อมกับเอมิเลีย นั่นทำให้โดนตามจาก จี พี เอส พี่ไมเคิลของเราก็เลยสวดพี่คินเคดไปหนึ่งแมตช์ ก่อนที่ทั้งคู่จะหาทางเดินทางต่อ เนื่องจากรถที่ทั้งคู่ขับมาระเบิดไปแล้ว และเมื่อจะไปขึ้นรถของพวกโจรก็ดันระเบิดไปอีก ทั้งคู่จึงไม่มีทางเลือก เลยได้แต่เดินไปตายเอาดาบหน้า พอเดินมาได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็เจอกับรถตู้คันหนึ่ง โดยพวกเขาก็ได้ขออาศัยเพื่อเดินทางไปขึ้นเรือ เพื่อที่จะเดินทางไปถึงกรุงเฮกอีกที พอขึ้นเรือข้ามฟากมาเสร็จ ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงอัมสเตอร์ดัม ทั้งคู่เลยกำลังจะไปที่บ้านพักของพี่ไมเคิล พอถึงหน้าบ้าน พี่ไมเคิลก็ดันลืมรหัสเข้าบ้าน ก็เลยพยายามที่จะงัดเข้าบ้านตัวเองด้วยอุปกรณ์หลากชนิด แต่กว่าจะรู้ตัวอีกที คินเคดก็ได้เดินมาเปิดประตูให้พี่ไมเคิล พร้อมกับถือขวดเบียร์จิบมาอย่างสบายใจ แหม่ต้องบอกว่าเรื่องงัดประตูเนี่ย พี่คินเคดของเราก็เหนือกว่าพี่ไมเคิลเขาจริงๆนะครับ หลังจากเข้าบ้านพี่คินเคดของเราก็ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและเปลี่ยนผ้าพันแผล ด้านพี่ไมเคิลก็เปลี่ยนชุดและเตรียมอุปกรณ์เช่นกัน จนผ่านไปสักพัก พี่ไมเคิลก็เริ่มเอะใจว่าพี่คินเคดออกจะเงียบเกินไปไหม จึงได้เดินไปดู กว่าพี่ไมเคิลจะรู้ตัว พี่คินเคดแกก็หนีออกทางประตูหน้าต่างไปซะแล้ว พี่ไมเคิลของเราก็เลยต้องรีบออกไปตามหา พอตามได้สักพัก ก็เลยได้รู้ว่าที่คินเคดหนีออกมานั้น เพราะแค่อยากจะเจอเมียก่อนที่จะไปขึ้นศาล แต่ระหว่างทางที่คินเคดกำลังเดินทางไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อไปเจอภรรยาของเขานั้น ก็ได้มีมือปืนแอบซุ่มอยู่ทุกที่ จนพี่ไมเคิลต้องทำหน้าที่เก็บมือปืนพวกนั้น เพื่อให้พี่คินเคดของเราได้ไปหาเมียของเขาอย่างไม่มีอุปสรรค จนมาถึงหอคอยแห่งหนึ่ง หลังจากคินเคดบรรลุเป้าหมายของเขาแล้ว พี่ไมเคิลของเราก็ได้แสดงตัวออกมา และได้บ่นพี่คินเคดว่าทั้งๆที่รู้ว่ามีมือปืนทำไมถึงยังออกมาคนเดียว คินเคดได้ยินอย่างนั้นเลยพูดว่า เป็นเพราะว่าเขาอยากอยู่ใกล้กับเมียของเขาให้ได้มากที่สุด เขาเลยเลือกที่จะออกมาทั้งๆที่รู้ว่ามันอันตราย แหม หล่อเลยนะครับฉากนี้ พอพูดไปพูดมาทั้งคู่เลยได้เปิดใจเรื่องเกี่ยวกับแฟนของตัวเอง ไมเคิลก็เลยบอกพี่คินเคดว่าที่เขาเลิกกับเอมิเลียก็เพราะว่าเอมิเลียเปิดเผยชื่อลูกค้าของเขาคุณคุโรซาวะทำให้ลูกค้าของเขาถูกฆ่า พอได้ยินแบบนั้นคินเคสก็หัวเราะออกมา ก่อนที่จะบอกความจริงว่า ตัวเขาเองที่เป็นคนยิงคุณคุโรซาวะเพราะว่าในวันนั้นเขาต้องไปสังหารเป้าหมายอีกคนหนึ่ง แต่ก็ดันโชคดีเจอคุณคุโรซาวะก่อนพอดี เลยได้กำไรเป็นสองเท่า เอาจริงๆคินเคสก็นึกว่าไมเคิลรู้ดีอยู่แล้วว่าคนที่ฆ่าคุโรซาวะก็คือตัวเขา พอได้ยินแบบนั้นพี่ไมเคิลเราก็ฉุนขาด หวดหน้าพี่คินเคสไปหนึ่งหมัด ก่อนจะเดินหนีและแยกทางจากคินเคสตั้งแต่นั้น แล้วก็เป็นไปตามคาด เมื่อทั้งคู่แยกทางกัน คินเคสที่เหลือตัวคนเดียว ก็ได้โดนตามล่าจากเหล่ามือปืนและพยายามหนีเพื่อเดินทางไปขึ้นศาลให้ทัน ขณะการไล่ล่ากำลังดุเดือด ก็ได้ตัดภาพมาที่พี่ไมเคิลที่กำลังนั่งปรับทุกข์ที่ร้านแห่งหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับพี่คินเคส พี่ไมเคิลบ่นไป การไล่ล่าก็ยังดำเนินต่อไป จนในที่สุดพี่ไมเคิลก็ทนไม่ไหว ต้องรีบไปช่วยพี่คินเคสที่กำลังตกที่นั่งลำบาก การไล่ล่าเป็นไปอย่างดุเดือด มีตำรวจเข้ามาแจมด้วย แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ระหว่างที่มีรถชนกันสนั่นหวั่นไหว ตามล่ากันอย่างดุเดือด ทั้งขึ้นเขาลงห้วย กะเอาให้ตายกันตรงนั้นจริงๆ จนในที่สุด ทั้งคู่ก็สลัดหลุด และได้ขับรถตรงเข้าเมือง เพื่อที่จะได้ขับรถไปที่ศาลได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่ศาล เหลือเวลาแค่ไม่กี่นาที ก่อนที่จะหมดเวลาเบิกตัว ฟูเซอร์ หัวหน้าของเอมิเลีย ก็ได้เดินมาถามว่ามีข้อมูลบ้างไหม เพราะว่าพวกไมเคิลนั้นหายไประหว่างที่เดินทางมาศาล ล่าสุดก็อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัม ด้านเอมิเลียก็ได้เริ่มสงสัยหัวหน้าตัวเอง เพราะเขามีพฤติกรรมแปลกๆ และทุกครั้งที่หัวหน้ารู้ว่าพวกไมเคิลอยู่ที่ไหน ก็จะมีนักฆ่าตามไปตลอด เธอจึงเริ่มสังเกตพฤติกรรมหัวหน้าของเธออย่างละเอียด และในขณะนั้นเอง พี่ไมเคิลก็ได้โทรหาเอมิเลียพอดี เลียรับสาย พี่ไมเคิลก็เริ่มร่ายยาวทันทีเกี่ยวกับคำขอโทษในเรื่องของทั้งสองคน บอกว่าเขาไม่ดีเองที่เอาแต่โทษเธอ ทั้งเรื่องคุโรซาวะและเรื่องอื่นๆ และกำลังจะขอคืนดี พอถึงเวลาจะพูดขอคืนดี พี่ไมเคิลแกก็ดันไม่กล้าพูดออกมา ส่วนคินเคสที่กำลังขับรถก็ดันเอาใจช่วยจนไม่ได้มองถนน ไม่ทันที่พี่ไมเคิลจะได้บอกรักเอมิเลีย พี่คินเคสแกก็ดันขับรถชน barrier จนพี่ไมเคิลกระเด็นออกจากรถไปซะอย่างนั้น พี่ไมเคิลเลยฉุนใหญ่ บอกว่าตัวเองกำลังซึ้งทำไมไม่ขับรถดีๆ แต่ยังไม่ทันได้ทะเลาะ ก็ได้มีกลุ่มมือปืนขับรถตามมาอีกเช่นเคย ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกันหนี การหลบหนีจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง พี่ไมเคิลของเราเลือกที่จะวิ่งหนี ด้านคินเคสก็ได้ขับรถหนีต่อ การไล่ล่าครั้งนี้ก็ดุเดือดอีกเช่นเคย มีทั้งนักซิ่งมอเตอร์ไซค์และปืนกลเบามากมาย ระดมยิงใส่คินเคสระหว่างที่เขากำลังหลบหนี เรียกว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเลยทีเดียวที่เขาจะหลบหนีออกมาได้ ด้านพี่ไมเคิลของเราก็วิ่งสู้ฟัดไปเรื่อย จนกระทั่งมาถึงร้านขายอุปกรณ์ช่าง เขาได้สู้กับหัวหน้ากลุ่มมือปืนและเอาชนะมาได้ในเวลาเดียวกับที่พี่คินเคสหนีมา และได้มารับพี่ไมเคิลพอดี เรียกว่าพี่ไมเคิลยังไม่ได้พักหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางต่อ จนมาถึงศาลในที่สุด ในตอนแรกทหารที่คุ้มกันอยู่ไม่กล้าให้พวกเขาเข้าไปในศาล เพราะสภาพรถที่พวกเขาขับมานั้นเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียว แต่ในที่สุดทหารก็ยอมให้เข้าหลังจากพี่ไมเคิลอธิบายหลายๆอย่างเสร็จ ตัดภาพมาภายในศาล ในขณะที่ผู้พิพากษากำลังจะประกาศว่าหมดเวลาเบิกตัวพยาน คินเคสและพี่ไมเคิลของเราก็เปิดประตูเข้ามาพอดี เรียกได้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายกันเลยทีเดียว และในที่สุดวลาดิสลอฟก็ถูกคินเคสนำรูปภาพที่เขาเคยทำความผิดมาเผยแพร่ และกำลังจะโดนจับกุมดำเนินคดี ในจังหวะนั้นเองวาดิสลอฟก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขานำรถมาระเบิดหน้าศาลเพื่อก่อความวุ่นวายก่อนที่จะหลบหนีไป ในระหว่างที่กำลังชุลมุนวลาดิสลอฟก็ได้แย่งปืนจากตำรวจ และกำลังจะยิงไปที่พี่คินเคส พี่ไมเคิลเห็นอย่างนั้นจึงรีบกระโดดบังกระสุนให้พี่คินเคสจนตัวเองโดนยิงบาดเจ็บ และบอกให้คินเคสรีบไปจัดการไอ้ชั่ววลาดิสลอฟซะ ตัดภาพมาที่เอมิเลียที่กำลังไล่ตามหัวหน้าของเธอไป เพราะกำลังคิดจะหลบหนีจากเหตุการณ์วุ่นวาย เพราะจริงๆแล้วหนอนบ่อนไส้ที่อยู่มาตั้งแต่แรกก็คือฟูเซอร์ หัวหน้าของเธอนั่นเอง จังหวะที่เอมิเลียกำลังจะเข้าไปต่อสู้กับฟูเซอร์นั้น เธอก็ได้พลาดท่าและกำลังจะโดนฟูเซอร์จัดการ ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น สร้างรูบนตัวฟูเซอร์ขึ้นมา และคนที่ทำให้เกิดรูนั้นก็คือไมเคิลพระเอกของเรานั่นเอง หลังจากที่ไมเคิลขอโทษเอมิเลียไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มดีขึ้น และมีแววว่าจะกลับมาคบกันอีกครั้ง ตัดภาพมาที่คินเคสที่กำลังวิ่งตามวลาดิสลอฟมาจนถึงดาดฟ้า ก็ได้มีนักฆ่าดักเขาอยู่ที่หน้าทางเข้า ทั้งคู่สู้กันสักพัก จนในที่สุดคินเคสก็เฉือนเอาชนะมาได้ และได้วิ่งตามวลาดิสลอฟต่อ แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีเครื่องบินพยาบาลที่เป็นคนของวลาดิสลอฟบินเข้ามาพอดี และได้กราดยิงใส่คินเคสแบบไม่ยั้ง จนทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเกิดระเบิด คนบนเครื่องจึงคิดว่าคินเคสนั้นตายแล้ว และกำลังจะนำเครื่องบินลงมารับวลาดิสลอฟ แต่ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะลง ก็ได้มีกระสุนนัดหนึ่งลั่นไปที่ศีรษะของมือปืนบนเครื่องบิน ทำให้เกิดปืนลั่นไปโดนนักบิน ก่อนที่จะเกิดเหตุเครื่องบินตกและระเบิดในเวลาต่อมา วลาดิสลอฟที่เห็นอย่างนั้นจึงไม่มีทางเลือกและไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว ทางด้านหลังของเขาก็คือเดเรียส คินเคดนักฆ่ามือฉมังอันดับต้นของเรื่อง ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันสักพัก ก่อนคินเคดจะพูดว่า อย่าได้บังอาจมายิงบอดี้การ์ดของเขา ก่อนที่จะถีบวลาดิสลอฟลงจากดาดฟ้า เพื่อไปเผชิญผลกรรมที่เขาเคยก่อเอาไว้กับประชาชนด้านล่าง หลังจากนั้นคินเคดก็กลับลงมาและมาดูแลไมเคิลหรือบอดี้การ์ดของเขานั่นเอง แต่ถึงจะผ่านเรื่องราวมามากมาย ทั้งคู่ก็ยังเถียงกันอีกเช่นเคย และเรื่องราวของคู่หูบอดี้การ์ดกับนักฆ่า ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ หากรู้สึกชอบ สนุก หรือถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา Blanc Move Channel ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบ สวัสดีครับ